สวัสดีครับผมแชมป์ภูมิใจนะครับผมเป็น Super Hyper Turbo ครับ มันเป็นรายการที่ level up เร็วมากทุก 5 นาทีครับผมเหตุการณ์เนี่ยผมคุมเอเวอเรสตั้งแต่เริ่มต้นมาเลย จนกระทั่งเหลือประมาณ 11 คนสุดท้ายเนี่ยมีshort peak อยู่ก็คือผมเหลืออยู่ประมาณ short stack อะครับ ผมหมอบ A Jack เพื่อเข้า Final Table แล้วเหลือชิป short มากคือ 50,000 แต่ buy คือ 300,000ละหมอบเพื่อเข้า Final Table เลย แล้วก็หลังจากเข้า Final Table มาเนี่ยก็auto big blind ตลอดชนะมาจนกระทั่งกลับมาสู่เกมครับ แล้วก็ผ่านเข้าแชมป์ไปเลย แบบงงๆเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าส่วนหนึ่งก็เลือกที่จะ fold ใน hand ที่จำเป็นค่อนข้างเยอะครับ ถึงได้แชมป์มา เป็น hand 6-3 ครับ แล้วเราคุมเอเวอเรสเหนือกว่าเขาก็เลย all in ไปแค่นั้นเองครับ flop ก็เป็น6-6 เลยครับ ชนะมาได้ครับผม ดีใจค่อนข้างมากครับ เพราะว่าผมเล่นทัวร์มารายการนี้เป็นรายการที่ 2 นะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จเลยก็ถือว่าตื่นเต้นมาก แล้วก็จะเล่นต่อ ๆ ไปครับ ก็ไปทุกที่ที่เทหน้าตักเขาโปรโมทครับ ผมไปหมดเลย <laughs> การมาแข่ง APT ครั้งแรกที่ไต้หวันนะครับ ปี 2025 เนี่ยค่อนข้างดีมากเลยครับ การจัดงานแล้วก็เรื่องของเงินรางวัลเรื่องของรายการต่างๆเนี่ยดีมากเลยครับผม